มื้อเช้าน่ะสำคัญ แต่ส่วนลดน่ะสำคัญกว่า
วันนี้จะพาทุกคนมากินมื้อเช้าใจกลางสีลมที่มีวิวตึกมหานครเป็น background ห้องอาหาร
กับ
Tiva Urban Thaitoria ที่จะอยู่บนชั้น สอง ของ Bangkok Pullman Hotel G เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านานาชาติที่ราคาปกติเนี่ยคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ไม่ต้องกังวลเพียงจองผ่านแอปลูกรักของเรานี่คือแอป eatigo ก็รับส่วนลดกันไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือคนละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นซึ่งอาหารของที่เนี่ยมีให้เราเลือกมากมายแบบละลานตา ฝั่ง western จ๋าๆนี่ก็จะมีทั้งเบคอนไส้กรอกไข่ดาว หรือใครจะสั่งเป็น egg Benedict เนี่ยเขาก็ทำให้กันสดๆใหม่ๆ ไข่แดงเยิ้มๆราดด้วยซอส hollandaise นี่บอกเลยว่าเข้ากันขาดไม่ได้ก็เป็นออมเล็ตเนื้อนุ่มๆเสิร์ฟมาแบบร้อนๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องอาหารที่วานี่คือ station ของเบเกอรี่ซึ่งอบกันสดใหม่จากใจเชฟทั้งครัวซอง Danish มัฟฟินและขนมปังต่างๆเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆ ยังมี cheese board และสลัดบาร์ให้เราตักกันได้แบบไม่อั้นยังมีอาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิที่ปั้นกันใหม่ๆ ขนมจีบซาลาเปานึ่งกันมาร้อนๆ อาหารเช้าแบบไทยๆที่ทุกคนคุ้นเคยนี่ก็มีทั้งไก่กระเทียมต้มจืดผัดซีอิ๊วรวมไปถึงข้าวต้มที่มีเครื่องให้เราตักกันแบบล้นๆข้าวต้มนุ่มๆกินคู่หมูหยองและไข่เค็มนี่คือฟิน และอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยคือน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ร้อนๆกรอบนอกนุ่มในกินคู่นมข้นนี่คือความอร่อยในวัยเด็กปิดท้ายด้วยโยเกิร์ตผลไม้และน้ำ infuse เพิ่มความสดชื่นใครที่ตื่นเช้าและอยากมาลองบุฟเฟ่อาหารเช้านานาชาติแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับห้องอาหาร Tiva Urban Thaitoria และยิ่งจองผ่านแอป eatigo เราจะได้ความอร่อยแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye